สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวอาจจะเลือกลาสาลิกาดง kieran trippier kieran trippier กองหลังทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นข่าวหวังอำลาถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คก่อนปิดตลาดเนื่องจากไม่ต้องการเป็นตัวสำรอง trippier มีดีกรีเป็นขุนพลทีมชาติอังกฤษตัวจริงในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 แต่ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเปิดซีซั่นที่สาลิกาดงเปิดรังเฉือนชนะเซาแธมป์ตันทีมน้องใหม่เฉียดฉิว1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากุนซือเอ็ดดี้ฮาวเลือกส่งติโน่ ลิฟาเมนโตลงสนามด้วยเหตุนี้ดาวเตะวัย 33 ปีที่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อเดือนมกราคม 2022 จึงต้องการย้ายทีมเพื่อคว้าโอกาสลงบู๊อย่างสม่ำเสมอ ต่อกรณีดังกล่าว The Athletic รายงานเมื่อ 22 สิงหาคมว่าอดีตกองหลังทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และสเปอร์ซึ่งถูกลือกับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเช่นกันมีโอกาสย้ายซบเอเวอร์ตันเนื่องจากชอนไดนายใหญ่ทอฟฟี่สีน้ำเงินเคยร่วมงานกับดาวเตะอังกฤษมาก่อนสมัยคุมทีมบาร์นลีย์แต่น่าจะเป็นการยืมตัวจากสาลิกาดงเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ